ทุกท่านข้าวขาหมูร้านบ้านเตี๋ยวเป็ดนะฮะเดินจากตรงนี้ไปกิโลกว่าๆนะฮะจากเนี่ยฮะไกรเพชรรีสอร์ททุกคน เนี่ยเราอยู่ในไกรเพชรรีสอร์ทเรากินนะอ๋อลืมขอกระเทียมเขามาใช่ไหมฮะ เนี่ยน่าทานไหมล่ะ มันก็เลยออกแนวแห้งๆลืมขอน้ำเข้ามาทุกคน นะฮะเสียดายจังเลยแต่ดูน่ากินมากเลยนะ เพราะเราไปกินเตี๋ยวเป็ดมาแล้วข้าวกะเพราเป็ดกินจนหมดจานเลยอร่อยมากเจ้านี้เขาบอก หนองวันเปรียงตรงนี้ฮะทางมาทุ่งคอก อืมอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวนะ หกอ่ะ อืม ขนาดแห้งนะเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยกินที่ร้านก็ก็ไม่ได้ มีอะไรให้เราราดอยู่แล้วก็ประมาณนี้ฮะแต่เพียงแต่ว่า เรารู้สึกว่าถ้ามี น้ำมันหน่อยหนึ่งใช่ไหมฮะเกรวี่ อร่อยอ่ะทุกคน อืมมาดูห้องไหม มีตู้เย็นด้วย อืม อืม กาบต้มกาแฟก็มี ห้องจะสวยมากทุกคน ทำเป็น เป็นแนวแบบ รีสอร์ทจริงๆหลายห้องนะ น่า เลิศมากซิงค์ใหญ่โตมโหฬารห้องอาบน้ำก็เลิศนอนได้เลยค่ะ นี่ได้เป็นอีกห้องนึงด้วยซ้ำเนาะอืมใครที่ชอบน้องนอนห้องน้ำก็เดินค่ะ เลิศมากห้องหรูหรามาก บริการดีมากที่นี่เลิศค่ะนี่ค่ะเปิดให้ดู อืมนี่ค่ะมีที่นั่งด้วยนะทุกคน มีม้าด้วยค่ะ ใครอยากขี่ม้าก็มีให้ม้าให้บริการนะทุกคนค่ะ แล้วก็ อ๋อมีคนมาพักห้องข้างๆเราด้วยอ่ะ เขาเหงาหรือเปล่าจ๊ะ น่ะ เป็นบ้านแบบแนว อัศวินสีส้มนะฮะทุกคน เป็นแบบฮอลแลนด์ ฮะ และข้างๆที่เป็นบ้านรถเพชรตรงนั้นจะเป็นบ้านลูกบอลยักษ์อ่ะเป็นลูกบอลเลยนะ เลิศมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายอีกรอบหนึ่งให้โลกรู้ว่ารีสอร์ทที่ดีที่สุดของสุพรรณก็คือที่นี่เลยทุกคน ออกแบบคือรีสอร์ทจริงๆมีอุ๊ยต้องมานะทุกคนแต่วันนี้เราเดินถ่ายบรรยากาศรอบหนึ่งแล้วนะลงไปคลิปหนึ่งฝากติดตามด้วยทุกคนเนี่ยค่ะ โรแมนติกมากๆชอบมากหลงรักเลยอะ แล้วก็บริการ น่ารักที่นี่น่ารักมากทุกคนกันเองมากไม่หยิ่งเลยเข้ามาแล้วเรารู้สึกถึงความจริงใจอะทุกคนดูสินี่ให้บ้านลูกบอลทุกคนกลางคืนจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถนนไปทุ่งคอกไปอีกนิดก็ถึงตลาดทุ่งคอกวัดทุ่งคอกโรงเรียนทุ่งคอก แล้วก็ อุ๊ยตอนเช้าเราน่าจะเดินไปตลาดทุ่งคอกเนาะทุกคนเนาะนี่ค่ะ บ้าน ลูกบอล โอ้ยสวยมากทุกคนกลางคืนสวยขนาดนี้ทุกคน โอ้โหตายฟ้าดินลิขิตให้เราได้มานะ แต่อุปสรรคมันก็มีนะอ่าไม่ใช่ไม่มีก็เดินนะฮะเราเดินใช้การเดินเท้าทางไกลใครจะมองว่าทำไมสมถะทำไมติดดินทำไมอ้าวเราก็ต้องเดินออกกำลังกายชมวิวมันน่าจะได้ถ่ายในมุมที่คนอื่นเขาไม่เห็นหรอกถูกไหมฮะเราได้ถ่ายอะไรคลิปมาฝากกันสลับกันไปมาสองช่องค่ะตอนนี้มีช่องใหม่เพิ่มขึ้นมา ม้าน่ารักมากแสนรู้แบบว่าอยู่แบบเชื่องมากๆมากินข้าวขาหมูกันต่อทุกคน แอร์เย็นฉ่ำมากนะฮะนอนคนเดียวอยากโทรหาเพื่อนให้มานอนด้วยแต่มันไม่มา มันบอกไกล นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองขอให้มานอนเป็นเพื่อนดีไหมทุกคน อืม อุ๊ยอร่อยมากทุกคนร้านนี้อร่อยนะอร่อยจริงนะอันนี้ไม่ได้จกตาแบบไม่ได้อวยนะฮะ ไม่ได้อวยนะสาบานได้อร่อยแล้วก็เจ้าของเขาก็มีความเป็น เขาเรียกว่าบริการนักท่องเที่ยวลูกค้าที่เข้าไปกินน่ะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ร้านรวงก็ มีเขาเรียกว่าอะไรมีความโล่งสบาย นะฮะที่จอดรถก็มีสบายตรงข้ามกับปั๊มปตท หนองวันเปรียงอ่ะทุกคนตรงนั้นจะมีเอ่อหนองพงนกไงมีเค้กหนองพงนกมีปอบมีขนมเปี๊ยะไส้ทะลักทะลวงอะไรของเขาอร่อยมาก อืม เราทานเสร็จที่ร้านวันนี้เราก็เดิน เดินมา เดินชมวิวมากิโลกว่าๆเองทุกคนเห็นไหม ออกกำลังกายลดภาวะโลกร้อนด้วยไม่ต้องเปลืองน้ำมัน อืม อืม อร่อยมากทุกคนดูเตียงนอนดิ สีชมพู ใช้ระบบคีย์การ์ดทุกคน อืมเลิศมากทุกคน ดูละครไป ดูข่าวไป นะฮะ เลิศไหม นี่ค่ะ มีองค์มีแอปของกิน Delivery ค่ะ บริการดีมากเนี่ย พอเช็ดตัวถ้าคุณหนูมีพร้อม เลิศค่ะโอเคเนาะ ฝากติดตามช่องเล็กๆของเราแต่พร้อมจะก้าวไปด้วยกันเติบโตไปด้วยความดีงามค่ะทุกคน นะฮะช่องนี้อย่างที่บอก เราจะไม่บอกคนสนิทนะฮะให้ติดตามจะมาจากนี่ค่ะ กัลยาณมิตรระหว่างการเดินทางหน้าใหม่ๆ ติดตามด้วยกันไป ดูได้ค่ะไปจังหวัดไหน เปิดดู คือเราทำแบบชิลๆค่ะ นะฮะง่ายๆเรียบง่ายทุกคน จริงใจไม่จริงเจ้าไม่บัฟฟาโลประมาณนั้นอ่ะบ้อนทุกคน อืมอร่อยมาก วันนี้ไปนั่งชิงช้ามาข้างๆจะมีชิงช้า นั่ง หมุนไปหมุนมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอ่ะคืนไส้กลับมานอน ลบเมมเต็มซะอีก อืมนอนดึกหลายคืนด้วยไงทุกคนจ๋า จากไกรเพชรรีสอร์ทก็ไปวัดทับกระดานไม่ไกล นะฮะ เจ็ดกิโลแปดกิโลเก้าประมาณนี้ ถ้าไปจากหนองวันเปรียงใช่ไหมฮะแต่ถ้าไปทุ่งคอกก็จะประมาณสี่ห้าโล แต่ต้องไปลงทุ่งคอกก่อนนะฮะวัดทุ่งคอกตลาดทุ่งคอก อ่ะป้อนแต่มาพักที่ไกรเพชรนะสะดวกสบายฮะทุกคน บรรยากาศดีมากบริการเลิศเลิศเลิศนะฮะอ่ะป้อนอีกครั้งหนึ่ง อืม